ดูกันค่ะ อสังหาที่น่าลงทุนในเชิงของการพักผ่อนหรือการท่องเที่ยวมีแบบไหนกันบ้าง อันแรกสุดนะคะจะเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นคอนโดนะ คอนโดมา ในช่วงที่เขาเรียกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แต่คอนโดนั้นคือใช้พักผ่อนและเป็นที่อยู่อาศัยนั่นเองนะคะ อยู่ในเขาเรียกว่าริมทะเลอะไรแบบนี้เป็นต้นนะเขาเรียกเป็นคอนโดเพื่อการพักผ่อนนั่นเอง อันดับที่สองจะเป็นอีกอันหนึ่งก็คือว่าเป็นเรื่องของบ้านตากอากาศนั่นเองที่ติดริมชายทะเลหรือมีชายหาดส่วนตัวนั่นเองนะคะ อันดับที่สามก็จะเป็นในส่วนของโรงแรมนั่นเอง เพราะบางคนอาจจะมีโรงแรมหรือรีสอร์ทไว้พักผ่อนหย่อนใจ นี่คือสามสิ่งนะที่น่าลงทุนนะ เป็นอสังหาที่น่าลงทุนในเชิงของการพักผ่อนหรือการท่องเที่ยวนั่นเองนะคะ ก็นำมาฝากกันนะคะ สาระดีๆแบบนี้ฝากติดตามเพจกันด้วยนะคะ เพจครูอัยย์อสังหา คราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีๆมาแบ่งปันนั้นติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ